จริงๆหน้าตามันคล้ายกันเลยนะ แต่ว่าเราก็เลยมาทำคลิปเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าว่าเนี่ยมันต่างกันยังไง ลองเปรียบเทียบกันดูครับว่าใครชอบ character ของไม้ basswood หรือ Alder ก็แล้วแต่จะเลือกกันเลย ฟังไม่พอมาลองที่ร้านเปรียบเทียบเลย พนักงานเราใจดีทุกคนนะครับ โอเค
Music Arms.
สวัสดีครับ ผมแนทครับ วันนี้ก็อยู่กับ Gusta อีกแล้ว เอ๊ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราปล่อย Gusta Standard ไปก็น่าจะมีคนสงสัยแหละว่า เฮ้ย มันต่างจากรุ่น ศูนย์ห้า ยังไงบ้าง
อืม
จริงๆหน้าตามันคล้ายกันเลยนะ แต่ว่าเราก็เลยมาทำคลิปเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าว่าเนี่ยมันต่างกันยังไง อ่ะ หยิบ Standard มาให้หน่อยเร็ว ทีมงานครับ นี่เรามีสีนี้ด้วย อ้าวดูกันดีๆ อ่ะจริงๆหน้าตามันคล้ายกันเลยนะ เรามาดูทีละจุด ขอบอกจุดที่มันต่างกันก่อนดีกว่า นี่ครับ สวิตช์ตัดคอย เห็นเห็นเลย อันนี้ ศูนย์ห้า ไม่มี แล้วก็ หย่องเป็น Wilkinson เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นเหล็กตัน อันนี้เหล็กพับ แน่นอนเสียงมันต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของ body อ่ะ อันนี้ตัวสี sunburst ตัวนี้สีครีมครีมหน่อย อันนี้ body ต่างกัน ศูนย์ห้า จะเป็น basswood ครับ แล้วก็ ตัว Standard เราทำเป็น Alder นะครับ ส่วนปิกอัพของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะแรงกว่า ไม่ต้องพูดมากแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองให้ฟังกันเลยดีกว่าว่าเสียงของ Gusta รุ่น ศูนย์ห้า กับ Standard เนี่ยที่หน้าตามใกล้เคียงกันมากเนี่ยเสียงมันต่างกันยังไง
Music Arms.
หลังจากที่ฟังกันไปแล้วเมื่อกี้ผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าสองตัวนี้ต่างกันยังไงอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องไม้มันก่อนอย่างเจ้า basswood เนี่ยจะต่างกับ alder ตรงที่ว่ามันให้เสียงตัวนี้มันเป็นกลางมีเขาเรียกว่า mid low ค่อนข้างจะเยอะกว่าแต่ตัวนี้มันจะมีความใสเรื่องของเวลาเราเล่นโน้ตเสียงกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งใน Strat เนี่ยที่ใครๆชอบเนี่ยอ่ะอันนี้อาจจะได้ยินชัดกว่าแต่ไม่ใช่ว่าตัวนี้ทำไม่ได้นะ character มันต่างกันโอเคครับแล้วก็เรื่องของปิกอัพเนี่ยถ้าฟังดีๆตัวนี้จะแรงกว่าก็คือได้เสียงที่ต่างกันแล้วก็เรื่องของเหล็กพับกับเหล็กตันเนี่ยก็ให้เสียงอีกแบบนึงก็เรื่องของเหล็กพับเนี่ยครับของเจ้าตัวนี้ก็จะมีเสียงย่านที่เป็นแบบย่านกุ้งกลิ้งแหลมๆหน่อยอ่ะพูดกันให้เห็นภาพง่ายๆส่วนเจ้าตัวนี้ที่เป็นเหล็กตันเนี่ยก็จะมีย่านของเบสที่ค่อนข้างจะเยอะกว่านิดหน่อยโอเครวมๆเป็นแบบนี้หลังจากที่ฟังกันไปแล้วก็ลองลองเปรียบเทียบกันดูครับว่าใครชอบ character ของไม้ basswood หรือ alder ก็แล้วแต่จะเลือกกันเลยสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบให้กับหลายๆคนที่เอ๊ะจะไป Standard หรือจะไปศูนย์ห้าดีเพราะว่าราคามันต่างกันนิดหน่อยก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเพื่อมาซื้อ Standard หรือว่าเฮ้ย แค่ ศูนย์ห้า ก็ตอบโจทย์แล้ว ฟังไม่พอมาลองที่ร้านเปรียบเทียบเลย พนักงานเราใจดีทุกคนนะครับ โอเค ทุกสาขาลองได้แต่เช้ายันค่ำเหมือนที่เจนบอกไว้ โอเค เป็นสโลแกนที่เจนตั้งไว้ครับ ยังไงวันนี้ผมกับ Gusta ทั้ง ศูนย์ห้า Standard ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ ส่วนใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรต่อจากนี้ก็โพสต์ไว้ข้างใต้ สำหรับผมและ Gusta ของตัวนี้ต้องลาแล้วครับ สวัสดีครับ
Music Arms.